อืม
สาธารณสุขอำเภอจะออกมาปฏิรูป
สวัสดีค่ะพบกับแม่ดากกอกนะคะ มาดูค่ะว่า
ระบบการจัดงานครั้ง
จะเพิ่มลงตอนไหน
ผู้ใหญ่นิ่ม
เพื่อป้องกันโรค
อืม
เพราะว่ามันเข้ม
คุยเรื่องอะไร
โอ
ข้นแล้วช่วงนี้
้ยินดียินดีเป็นข่าวที่น่ายินดีเนาะเออ นึกว่าแม่ผู้ใหญ่จะไม่ได้ขึ้นไปยวกซะแล้ว
ไม่รู้จะได้ยวกอยู่บ่นี่กะ
ข่าว ข่าวเรื่องอะไรคะมาไม่ทันค่ะ
อ๋อ
เอาพูดอีกแล้ว
มันมีข่าวแล้วหรอกเราไปเรียนในอำเภอ ว่าให้มาเปิดเป็นประธานเปิดงานที่วันที่สิบเจ็ด
อ่า
อ๋อ
มาดีคอนเทสบอกมาดีคอนเทสนี่แหละเนาะ
อืม ค่ะ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่านางรำหกสิบคน
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมบอกโอ้
เหมือนเดิม
เดี๋ยวจะให้ลงทะเบียน
ก็ยังมี ค่ะ
ทำบุญตักบาตรเช้าก็เหมือนเดิม
อืม โอเค เอาถ้างั้นดอกดาวเรืองแม่ผู้ใหญ่จัดการซื้อยัง
อ๋อจัดการแล้วไปไปบอกให้เขาแล้ว เดี๋ยวแม่ไปเอามา
อ๋อ
วันที่สิบสองเข้าไปเอา เพราะว่ามาไวเดี๋ยวเรา
อ๋อ มันเหี่ยวเนาะ
มันบ่มีไผหดน้ำ
อืม เรามาดูสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกอีกหลายวันอยู่ แต่เราต้องเอามาเพราะว่าเจ้าของร้านเขาก็จะขายแล้วเขาต้อง
อืม
ดอกมันก็ใหญ่เด้ล่ะงามงาม
เอาออก
เออ โอ้แสดงว่า ทุกอย่างเหมือนเดิมเนาะแม่ผู้ใหญ่เนาะ
จ้าเหมือนเดิม
เตรียมจวดกันเหมือนเดิม
เต็มจวดจวดๆเต็มยวกยวกแล้ววะ
เออ ค่ะทางทางมาดี้เขาก็โอเคแล้วใช่ไหมคะ
ยวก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 
ครับประสานมาแล้วครับ
โอเคเขาก็ประสานแม่ตลอด
อ๋อ
อืม
โอเค เป็นข่าวที่ดีมาก
เดี๋ยวเขา ฝ่ายจัดงานจะลงพื้นที่วันที่สิบสาม
อืม
อืม
ไม่ได้ผิดนะ
แม่ผู้ใหญ่สวยขึ้นเยอะเลย
โอ้โห
โอ้วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าอะไรแล้วค่ะมืนตาก็ไป
อ่า ดีแบบ
นี่ธรรมชาติเด้
เลย
สวยแบบธรรมชาติค่ะ
แค่เอาน้ำรวบๆแล้วก็มาเมื่อเช้านี้ก็ทำภารกิจเก็บขยะตรงนั้นแม่ผู้ใหญ่ก็มาชวนเขาเก็บเพราะว่าได้ยินข่าวจากเอาลูกบ้านว่าแม่ผู้ใหญ่ดูข่าวหรือยังไอ้ขยะอ้าวตรงไหนอีกแล้วแม่ใหญ่ก็บอกว่าอย่างนี้
อื ม
มาก็เลยจัดการเก็บเลย
เก็บเองเลยบ่โอ้
นิกกี้ก็อยากมาแย่งเอากับแม่ด้วยนะเพราะว่าของเล่นของเขาไง
เขาเอาไปซ่อนไว้นะ
อ๋อเอาของเล่นไปแอบไว้
ใช่ไอ้ มันเป็นโฟมไม่มันมันเป็นโฟมแล้วแกก็เอาไปขยำแบบไปกัดเล่นมันก็เลยขาวว่อนเลยตรงนั้นนะตรงหนองอ่ะ
อืม อ๋อ
ก็ได้เป็นประเด็นเป็นข่าว
ก็เลยเป็น
เออ
เป็นข่าว
ประเด็นกันไป
มันก็เลยเป็นประเด็นแม่ก็เลยเอาแบบไอ้ไม้จิ้มอะไรนะไปจิ้มจิ้มแล้วมันก็จะมาเอามาเอากับแม่ไปเลย มันมันหวงของไง
อืม ใช่ของเล่นเขาไง
เพราะว่าของเล่นของนิกกี้เขาชอบเล่นไอ้แบบนี้เลย
เออ เขาก็กัดมันก็เลยเป็นชิ้นเล็กๆ
อืม
ผ้ามันก็ขาวก็จุยไปเลยมันเป็นโฟม
กระจัดกระจายเนาะ อืม
ที่เขาทำอ่ะพานใบสีไงแต่ก่อนมันก็จมน้ำลงไปวันนี้น้ำแห้งเด้นิกกี้ก็เห็นมันขาวก็เลยกัดแทะเล่น
จ้าจ้า เออ เออ
เห็นแล้ว
ก็เลยกระจายนิดหน่อย โอ
จ้า
้
เอาใหญ่เนาะเอาใหญ่
ข่าวใหญ่คนติดตามเยอะ
ลงกันใหญ่เลยข่าวใหญ่ข่าวดีข่าวใหญ่
ข่าวใหญ่เราอัพเสร็จแล้ว
ข่าวใหญ่ข่าวด
เขากำลังเขา
ี
อืม
FC เขาก็ห่วงไงจะจัดได้ไหมอะไรได้ไหมเขาก็อยากให้จัดเนาะ
ครับผม อืม จัดได้จัดได้นะครับผม
ค่ะแต่เราก็ต้องเอ่อทำให้ถูกต้องค่ะ
เออ ทำให้ถูกต้องนะคะ
ค่ะ
อืม ต้องต้องเว้นระยะห่างไหมคะผู้ใหญ่
มี มีจุดคัดกรองมี
เว้นเว้นแล้ว มันไม่เกี่ยว
อ๋อ
อะไรครบหมดแบบนี้ค่ะเราก็ต้องลงทะเบียนใครที่เข้ามาร่วมงานก็ต้อง
เดี๋ยวจะเอาเก้าอี้มานั่ง
หน้าเวทีเนาะ
เออ
เออมามาจัดเว้นระยะห่างให้
ใช่
ไม่มีอะไร
เว้นระยะ
คนนั่ง
นะครับ
ต้องมีอสมเข้ามืาดูแลเจ้าหน้าที่เนาะพี่
ห่าง อ ม
ทักสาธารณสุขมาขอ
JC
แล้วคนที่เข้ามาร่วมงานก็
ขอความร่วมมือไปเรียบร้อยแล้ว
โชนะ
ต้องคัดกรองอีกรอบนะคะว่าถ้าถ้ามาจากกลุ่มเสี่ยงก็ไม่ให้มา
เจเจโชนะครับสวัสดีครับ
แม่ไปเล่นกันเถอะ
เลย
อ๋อ
ก็ฝากคนที่เข้าร่วมงานนะให้ใส่แมสใส่อะไรมาด้วยนะเพราะว่าเราไม่มี
ใส่แมสมาด้วย
ครับผม
ที่จะแจก
อ
เราไม่มีงบประมาณที่
เพราะว่ามา
ืม
จะแจก
ใช่ครับผมต้องให้พี่อ๋อเจอ
จากกลุ่มเสี่ยงก็ถ้ามาก็ไม่มีความหมายใครคะเพราะว่าถ้ามาก็กักตัวก็ไม่มีความหมาย
จัดเลยเมื่อวาน
เพราะว่าเราไม่ได้ร่วมงานไงคะ
เออ ใช่
ก็ไม่ต้องมาดีกว่าค่ะประมาณนี้
เนาะ เออ
แล้วมาก็ไม่ได้ร่วมงาน
มาก็ไม่ได้ร่วมงานอืม
ใช่ค่ะมาก็มาเหนื่อยขี่รถเมื่อยนะนะคะแม่ผู้ใหญ่ก็เป็นห่วง
เนาะนั่งดูไลฟ์สดอยู่บ้านเนาะ
จ้า ค่ะดูไลฟ์สดเอาดีกว่า
ได้คือ
เออ
นะคะ แม่ผู้ใหญ่ว่าเออ
ได้ข่าวแม่บ้านผู้ใหญ่ไปไลฟ์สดอะไรจนติดลิขสิทธิ์แล้วเนี่ย
โอ้ไปหมอลำ
มันเพลินบ่
เมื่อคืนนี่แม่ไปเพนเลยว่ะ
หมอลำ สวัสดีครับพี่นางแคทครับผมอ้าวพี่นางแคทมาด้วยนะครับ
งานอะไรพี่
เราวงย้อนยุค
ผมสวัสดีนะครับไม่ได้เจอนะ
รำวงย้อนยุคเพื่อการกุศลเอามาสามสี่เพลงก็มันก็
อยู่
เออ
สร้างรายได้มาได้เลย
มันเพลินเลยบ่เออ
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่บ้านป่า
เว้ย
ข้าวเด้อตำมะฮุ่งกับลาบ
ไม้บ้านใกล้เรือนเคียงเรานี่นะคะ
อ๋
หมู
ตำบลกกตูมเหมือน
อ
เจ้าของตั้ง
กัน
อ๋อ
กล้องไว้แล้วขึ้นไป
ตอนนี้เอาแอดเอาข้าวมาแล้วนะครับผม
เออแม่ใหญ่ละตั้งแล้วขึ้น
หมุนกับเขา
ถ้าใครไม่สบาย
ไปเซิร์ฟ
เลย
ก็
กับเขาเด้
ลืมว่ะ
เออ
อะไร
เฮ้
นี่นะครับ
ย
ม่วนหลายติ
อยากจะให้ FC
เออ
แอดเตรียมตัวมาพร้อมแล้ว
ม่วนเด้ถ้าไม่เอาเสียงแล้วเขาก็จะว่าคนใบ้เต้นไงเออแม่ก็อยากเอาจัดให้เลยถ้าไม่ได้ก็แม่ก็จะลบทิ้มเลย
เออ เนาะ เออ จัดให้เลยไม่เป็นไรไม่ได้รายได้เดี๋ยวก็ลบทิ้งอ่
จ้า
ใช่
ว่าอย่างนั้นล่ะ
า
สวัสดีครับ
แม่ผู้ใหญ่ก็อยากจะให้
แต่กัปตันแก้ให้แล้วใช่ไหมคะ
แอดมาแล้วนะครับผมจากยะลานะครับ
จ้าพันแก่แล
อื้
ว
ขอบคุณมากนะครับ
มันจะให้เด็กเด้
ม
คนจากคอลิฟอร์เนียอเมริกานะครับ
ออยู่แต่บ่เห็นซอมบึงแต่
เพิ่งมาเพิ่งมา
ซ้อมเบิ่งติ
กัปตันก็ทำได้
เออ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
หลังจากเมื่อวานเรา
ก็สามารถช่วยเหลือกันได้ทุกคน
ข่าวใหญ่เนาะ
เจอคนไหนก็ถามเขาได้เนาะ
จ้าเจอใครก็จัดให้เขาทำเลยแม่ผู้ใหญ่
เออ
อืม
เออดีนะคะยู
เออ
อากาศดีนะครับวันนี้โอเค
ทูบเบอร์นี่โอ้ถ้าแม่ผู้ใหญ่มาขอความช่วยเหลือแต่ละทีนะเขาช่วยกันหมดเลยค่ะ
แม่นจ้ะ
ค่ะ
น่ารักมาก ๆ เลย
ดีค่ะ ดีทุกคนค่ะ
จ้า
เราไม่รู้ก็เราก็ค่อย
ว่าผู้ใหญ่
ๆ ถามเรียนรู้ไป
รู้ไหมเมื่อวานแม่ผู้ใหญ่มาปล่อยไก่
ไก่
ไก่ไก่ตัวบักใหญ่เลยวะ
ไก่
ไก่ตัวใหญ่
ไก่คือไก่อะไร
นี่นี่
วันหลังว่าผู้ใหญ่ต้องพาขึ้นบันไดเลื่อนเด้
ฮะ อ๋อ
โอ้ดึงแขนขึ้นก็ไม่ขึ้นเด้อ
มีไก่ อ๋อกระโดดเลยใช่ไหมกระโดดเลยใช่ไหมเมื่อวาน
เออ ทกแขนเราเราขึ้นไปคนเดียวเนาะ
ไม่ไม่ไม่
เอาก็กลัวเนาะ
โอ้
ไม่เคยขึ้นมันก็ต้องกลัวสิ
ย
แล้วกลับลงมาเอาอีกก็ยังไม่ขึ้น
เดี๋ยวสัก เดี๋ยวสัก เดี๋ยวสักวันจะให้เด็กเด้อพาแม่ไปขึ้นบันไดเลื่อนแล้ว
โอ้ย เดี๋ยวต้องพาไปขึ้นบันไดเลื่อนเนี่ยรีบล่ะรีบแม่ผู้ใหญ่ขึ้นบ่
อ๋อขึ้นอยู่ค่ะ แต่ว่าขึ้นขึ้นก็น้อยพี่ผู้ใหญ่ชวนขึ้นก็มาเดินเอาดีกว่า
อ๋อรีบขึ้นอยู่
อ่าถ้าใครมีโอกาสมาก็แวะมาได้
ออกกำลังกายเอ้
จะได้ออกกำลังกายไป
โอ้ยไป
ย
ด้วย
ไปเยี่ยมคนป่วยอยู่โรงพยาบาล
เงียบแล้วนะครับ
แกอยากจะเข้าแต่ลิฟต์
เนาะ
เดินขึ้นเอา
แต่แม่ไม่เอานะ
เอาตึกแปดชั้นเดิน
กันนะครับผม
โอ้
ขึ้นว่า
ย
เราก็ต้องเดินเป็นเพื่อนเนี่ยโอ้ยเราพากันเหงื่อแตก
โอ้โห พากันออกกำลังกายไปเลย
ใช่เพราะว่ามันเป็นวินเป็น
แหม จะชวน
พี่พัชชา
เวียนเวลามัน
มันสิวินบ่
ขอบคุณมากนะครับ
มันมันวืบหลายทีไง เดี๋ยวคนโน้นคนนี้ออกทีก็
อ๋อ
มันก็วืบแล้วก็ขึ้นไปอีก เออ ไม่ว่ามันก็แปลกดี
เออ ลิฟต์มันยังขึ้นง่ายเด้บันไดเลื่อนนี่เด้
กดให้แล้วจ้า
มันได้เรื่องก็จอบอยู่แล้ว
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ
พี่ผู้ใหญ่ก็ดึงแขนมามามาไม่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 ฉันจะรออยู่ข้างล่าง
จัดได้เหมือนเดิมงานก็
ไปเถอะคุณพี่ขึ้นเถอะฉันจะรอ
ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะ
ไปสองครั้งว่าไป
และแล้วบางทีเอ่อเราก็.
คะสวัสดีค่ะ